เห็นเขาว่าว่าว่ากันว่า มีไฟ มีข้อเหมือนกับอะไร บ้านใหญ่เนี่ย เปิดทางแล้วว่าแก้รัฐธรรมนูญยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง ใช่ปะ
ครับ
ทำนองว่า แต่ว่า แก้องค์กรอิสระอาจจะเป็นจังหวะจังหวะเป็นเรื่องไปอะไรเนี่ย
อืม
อย่างนั้นเหรอ
ก็ ก็ถ้าถ้าเรื่องของทาบู <laughs> เรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองเรื่องมาตราหนึ่งหมวดสองถ้าดูจากการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์อย่างเช่นชุดเสื้อเหลืองหรือว่า แม้กระทั่งบทบาทของพรรคการเมืองที่ที่เคยอภิปรายตอนตอนเลือกของนายกของตอนที่คุณพิธาเนี่ยฮะก็แสดงออกว่าตัวเองจะเป็นยังไงก็น่าจะเห็นเห็นร่องรอยเห็นแนวทางอยู่แล้วว่าเขาน่าจะ ปิดประตูตรงนั้นนะฮะแต่ว่าเรื่องอื่นๆผมก็คิดว่าน่าจะคุยกันได้เพราะว่าอย่างเช่นองค์กรอย่างองค์กรอิสระเนี่ยถ้าหากว่าเราเชื่อว่า กลุ่มจำนวนมากเนี่ยมาจากบ้านนั้นน่ะองค์กรอิสระก็น่าจะเป็นปัจจัยคุกคามกับเขาเหมือนกันนะฮะยกเว้นเขาจะไปใช้ประโยชน์จากองค์กรอิสระนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าโดยรวมโดยระบบเนี่ยเป็นปัจจัยคุกคามกับกลุ่มนักการเมืองที่ที่เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ผมผมเรียนอย่างนี้ว่า ผมคิดว่าคุณสมบัติก็เป็นเรื่องที่ตรวจสอบได้นะครับแต่ว่าก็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 ปฏิเสธหรือยี้ยี้ในในรายบุคคลได้นะครับแต่ว่าจะไม่ควรปฏิเสธระบบนี้จนกระทั่งถึงว่าไปเรียกร้องเอาระบบอื่นที่รอสตาร์ทเครื่องหรือเปล่ามาอะไรเงี้ยบางคนก็จะคิดว่าอาจจะสตาร์ทเครื่องหรือแม้กระทั่งเดือนสิงหาเองเนี่ยก็จะมีแมตช์สำคัญใช่ไหมฮะอย่าง ทั้งตัวของ หัวหน้าฝ่ายบริหารและตัวของฝ่ายค้านด้วยที่ที่อาจจะถูก อำนาจองค์กรอิสระเนี่ยแหละมาแทรกแซงจนกระทั่งบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นการรัฐประหารโดยองค์กรอิสระหรือเปล่าตรงนั้นนะฮะผมคิดว่าอันเนี้ยต้องต้องระมัดระวังถ้าหากว่าอยากได้ความสมบูรณ์ผมเชิญชวนเลยนะว่าเรียกร้องให้มีการแก้มาตรารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งศูนย์เจ็ดที่มาของสวใช่ไหมฮะหรือพรบว่าด้วยเรื่องการได้มาซึ่งสวเนี่ยก็ต้องแก้หรือจะไม่มีเลยก็ควรจะต้องผลักดันแล้วเราก็พร้อมพวกเราก็พร้อมถ้าหากว่าแก้ได้เราก็พร้อมไปทำงานกลับไปทำงานอย่างที่เราเคยทำมาเหมือนกันนะครับดังนั้นผมคิดว่า ตรวจสอบรายบุคคลยี้ได้ในเชิงคุณสมบัตินะยี้ได้แต่ว่าไม่ควรจะไปหามองหาเอ่อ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 รูปแบบอื่นไม่อย่างคุณกิติศักดิ์วราหะก็บอกว่าเนี่ยไม่อะไรจะเนี่ยรอเนี่ยสนชไหมอะไรเงี้ยเห็นไหมก็หาอย่างนั้นหรือว่าบางคนที่เคยเป็นตั้งแต่สนชปีสี่เก้าเนี่ยที่พอไม่ตอนนี้ก็เหงาแล้วอาจจะเริ่มเตรียมหามีความเวลาว่างในการที่จะก่อวอนหรือว่าอะไรหา solution อื่นหาทางออกอื่นในทางการเมืองในเมื่อกระแสเนี่ยปฏิเสธการเมืองในเชิงระบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ครับผมคิดว่าอันเนี้ยต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ น่ากลัวกว่าเชิงคุณสมบัติก็คือเชิงอุดมการณ์ผมคิดว่า สวหลายท่านอาจจะต้องมานั่งดูเพราะว่าเขาก็ไม่เคยแสดงออกจุดยืนหรือแต่แม้จะแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์บ้างนะครับแต่ว่าในเชิงจุดยืนเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องก็ต้องไล่เช็คว่าอุดมการณ์มันมันสะท้อนความหลากหลายของประชาชนจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยอาจจะไปเข้าลูปชนชั้นกลางหรือเทคโนแครตใช่ไหมฮะที่อาจจะอาจจะซีเรียสเรื่องนี้แต่ผมคิดว่าผมนะซีเรียสเรื่องจุดยืนหรือว่าอุดมการณ์ซะมากกว่าว่าเขาเนี่ยเปิดรับหรือไม่หรือว่าเขามีความโน้มเอียงไปทางไหนมากกว่ากันอันนี้ครับ
นี่ ประเด็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะฮะหรือยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะ ผมคิดว่า ผู้คนในสังคมนะ ตอนนี้ ก็อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นะฮะแล้วก็ผมก็ยังเห็นว่า นักการเมืองไม่ว่าพรรคไหนนะฮะก็ก็น่าจะเห็นร่วมกันว่ามีหลายเรื่องจะต้องแก้อะไรเงี้ยนะฮะทีนี้โอเคก็มีบางเรื่องที่ รับได้รับไม่ได้อะไรต่างๆก็ว่าไปผมโดยส่วนตัวผมก็คิดว่ากลไกในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญหนึ่งถ้าเราย้อนไปดูตั้งแต่ช่วงรัฐธรรมนูญปี ก่อนรัฐธรรมนูญ สี่สิบ นะครับที่หมอประเวศตั้งคณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตยนะกปพแล้วก็ ให้นักวิชาการนะครับได้ศึกษานะพูดง่ายๆคือใช้พลังปัญญาหรือความรู้นะครับในแง่ของการ วิเคราะห์ให้เห็นสภาพปัญหาสังคมการเมืองและก็ปัญหารัฐธรรมนูญที่ที่ใช้อยู่นี้นะครับผมว่าจะจะเห็นปัญหาแล้วก็จะ หลายเรื่องน่าจะเห็นตรงกันอะไรเงี้ยนะครับเพื่อสร้างสร้างความรู้ก่อนนะนี่กลับมาแลกเปลี่ยนเรื่ององค์กรอิสระเนี่ย ผมเดาใจนะครับว่านักการเมืองเนี่ยคงไม่อยากเห็นองค์กรอิสระ แบบปัจจุบันซึ่งโอเค พัฒนามาจาก สี่สิบ ห้าสิบ และ หกสิบ เนี่ยเราก็เห็นชัดนะครับที่ถึงเข้าใจดีนะครับว่า มาจากศาลสองท่านใช่ไหมอีกห้าท่านมาจากองค์กรอิสระด้วยกันเองครับผัดกันเกาหลังใช่ไหมถ้าตั้งตัวเองไม่ได้ก็ไปตั้งคนไอ้คนนี้ให้มาตั้งองค์กรนี้อะไรต่างพวกนี้ใช่ไหมครับมีตัวแทนของประชาชนก็คือ พรรคพรรค รัฐบาลใช่ไหมกับกับผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ก็สองคนเท่านั้นเองนะที่ที่ยึดโยงกับประชาชนนะเพราะฉะนั้นในแง่นี้ ถ้าเรามองแทนนัก เลือกตั้งหรือผู้แทนนะครับที่จะต้องได้รับผลจากองค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้การแก้เพื่อที่ให้ยึดโยงนะครับ กับประชาชนมากยิ่งขึ้นเหมือนรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ซึ่งมีตัวแทนมากกว่านี้เยอะนะมีทั้งนักวิชาการทั้ง ระบบการตรวจสอบถอดถอนก็สามารถเข้าชื่อถอดถอนได้ใช่ไหมนี่มันหายไปหมดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับการเข้าชื่อถอดถอน ก็ไม่มีนะการถอดถอนองค์กรอิสระก็เป็นหน้าที่ของปปชใช่ไหมครับต่างๆพวกนี้นะครับ
ศาลจริยธรรมครับตอนนี้
ฮะใช่ครับ ครับ
<laughs>
อะไรต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่า มันมีหลายประเด็นที่น่าจะ เกิดฉันทานุมัติว่าควรจะ แก้ไข เรื่องของรัฐธรรมนูญ
แต่ คือองค์กรอิสระเนี่ย
ครับ
อย่างกกตปปชกกตโดยเฉพาะกกต
ครับ
มันมันมีแรงในรัฐธรรมนูญสี่สิบมันมีแรงบันดาลใจมาจากคดียี่ห้อยหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
ใช่ไหมฮะประเด็นก็คือว่าพอถึงการเมืองที่มันเปลี่ยนไปในปัจจุบันปุ๊บเนี่ย คือมันจะกลายเป็นแบบว่า พรรคการเมืองเนี่ย จะยอมเอ่อ รื้ออำนาจองค์กรอิสระหรือเอาไปเป็นของตัวเอง ใช่ไหมฮะ มันเป็นประเด็นที่คนสนใจอยู่ว่า ถ้าเขาเอาไปเป็นของตัวเองอะ ในการเลือกตั้งครั้งหน้าอะไรต่างๆในงาน คดีทุจริตอะไรต่างๆที่เขาโดนอยู่อะไรเงี้ย ใช่ไหมซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติที่สังคมต้องตรวจสอบแล้วก็เราจะบอกว่าถ้าเราตรวจสอบสวยีไม่ได้เนี่ย
ครับ
เพราะกลัวรัฐประหารเนี่ยมัน
อืม
มันจะเราสวิงไปหรือเปล่า
อืม
ครับ
ใช่ใช่
ครับอันนี้ก็เห็นด้วยครับถ้าพูดต่อนะฮะจากหมอประเวศ ขอปพที่ว่าเนี่ยผมคิดว่าความสำเร็จของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยมันอยู่ที่นอกจากพลังความรู้นะฮะวิชาการศึกษาเพื่อให้เห็นปัญหานะแล้วก็ข้อเสนอนะครับความจริงองค์กรอิสระก็มาจากข้อเสนอในยุคนั้นนะครับนะฮะ อีกอีกอีกเหลี่ยมหนึ่ง <laughs> สามเหลี่ยมขยื่นภูเขาของหมอประเวศก็คือพลังทางสังคมนะการขับเคลื่อนหรือการผลักดันนะขบวนการธงเขียวอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะที่จะช่วยกันผลักดันหรือกำกับจากสังคมที่พี่พูดถึงเนี่ยผมคิดว่านี้น่าจะเป็นส่วนที่แม้พวกเราอยู่ในพื้นที่การเมืองที่เป็นทางการก็น่าจะต้องถ้าถ้าคิดจะผลักเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะหรือยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะก็คงต้องคำนึงถึงส่วนนี้ด้วยนะครับพลังที่จะสร้างการมีส่วนร่วมของผู้คนนะให้ให้ได้เข้ามาช่วยกัน ทั้งเขียนทั้งผลักดันร่วมกันนะครับ พี่ถึกเองก็มีประสบการณ์มาตั้งแต่ช่วง สิบสี่ ตุลาใช่ไหมรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็หลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬมาสู่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยรัฐธรรมนูญมันไม่เคย เกิด ภายในการเมืองที่เป็นทางการหรือในภายในรัฐสภานะแต่ว่ามันเกิดเพราะบริบท ข้างนอกต่างหากต่างๆพวกนี้นะครับผมก็ยังหวังว่าในช่วงปัจจุบัน กระแสสังคมต้องการความเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับที่จะต้องผลักดันให้เกิดการปรับความสัมพันธ์ ทางอำนาจนะครับที่มันมันพา สังคมการเมืองไทย ไปไม่ไม่ได้นะผมคิดว่าเราน่าจะเห็นร่วมกันแต่ว่าจะผลักได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพลังทางสังคมนะครับ
เรื่องเรื่องตรวจสอบคุณสมบัติของสว ท่านอื่นใช่ไหมฮะที่มีสวคน ก่อนที่ท้าว่าเนี่ยต้องไปเนี่ยสวชุดใหม่เนี่ยถ้าอยากจะให้สภาเนี่ยมีความชอบธรรมเนี่ยต้องตรวจสอบกันเองนะฮะไป มันก็มีกลไกอย่างเช่นการล่ารายชื่อใช่ไหมฮะยื่นต่อประธานวุฒิสภาเพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช่ไหมฮะเรื่องคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามหรือว่าการกระทำต้องห้ามอะไรต่างๆเนี่ยครับผมมันก็เป็นภาวะที่เราก็อยู่ในสองเอ่อเขาควายเหมือนกันว่าคือทางทางหนึ่งก็คือไปการไปยกดาบนั้นให้ศาลรัฐธรรมนูญในการที่จะมาวินิจฉัยผมคิดว่าอันเนี้ยกลไกอันเนี้ยผมยังคิดว่าเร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 าก็รู้อยู่ทางช่องทางแต่ว่าเราคงคงไม่ไม่ใช้นะครับแต่ก็คงต้องใช้กระบวนการทางสังคมเนี่ยในการช่วยกันตรวจสอบแล้วผมคิดว่าตอนเดี๋ยวนี้คือสังคมเก่งมากนะไปขุดไปไปเว้นเอาข้อมูลอะไรต่างๆมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยก็ก็ต้องใช้กระบวนการนี้ในการตรวจสอบแล้วก็ยังยังอยู่ในอำนาจของกกตที่ยังยังยังดูยังดูอยู่ได้อยู่ด้วยครับ
คือหมายถึงว่าถ้าสังคมเขย่าสวชุดนี้แบบ ลุมถล่มแบบไม่หยุดยั้งเนี่ยใช่ไหม เออ เดี๋ยวคนนั้นโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวคนนี้โผล่มาเดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้โผล่ขึ้นมา จริงๆมันเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอที่เราจะได้แบบ กลุ่มเราจะได้แบบ ทำงานได้แล้วก็หมายถึงว่าเอ่ออิงกระแสสังคมในงานที่จะผลักดันเรื่องต่างๆแล้วพวกนี้ก็จะแบบว่า มีปากมีเสียงน้อยลงมีอำนาจน้อยลงถึงแม้จะมีร้อยห้าสิบคนแต่ไม่มี แต่มันไม่มีอะไรอ่ะไม่มี เครดิตอ่ะ
ครับก็เห็นเห็นเห็นด้วยนะครับที่ว่าจะต้องมีการตรวจสอบมันเป็นเรื่องพอเป็นบุคคลสาธารณะแล้วต้องตรวจสอบแล้วคุณไปใช้อำนาจอำนาจแบบว่าเสมือนคือจะเรียกว่าอำนาจสำคัญด้วยทั้งทั้งในเชิงของการกรองกฎหมายทั้งในเชิงของการแต่งรับรองบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยก็ก็ตรวจสอบ เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สนับสนุนให้ตรวจสอบหรือแม้กระทั่งพวกเรา เองด้วยกันเนี่ยสวที่อาจจะบอกว่ามาจากฟากจะเรียกว่าอาจจะเรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยเลยก็แล้วแต่เนี่ย ยิ่งต้องตรวจสอบให้หนัก โดยเฉพาะการทำงานนะคุณเคยบอกว่าเนี่ยรับปากว่าจะทำอย่างนู้นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าจะไปทำอย่างเงี้ยคือพอคุณเข้าไปเนี่ยจะเจอภาวะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ แรงจูงใจต่างๆหรือว่าเรื่องของการกดดันความกลัวต่างๆแม้กระทั่ง ต่อให้ไม่ทำอะไรที่ไปผิดจากสิ่งที่เคยพูดก็อาจจะไม่ทำอะไรเพราะว่าเฉื่อยชาหรือว่าด้วยความที่อาจจะรู้สึกว่าเอออย่าไปทำเลยเหนื่อยละอะไรเงี้ยผมคิดว่า ประชาชนเองเนี่ยก็ต้องตรวจสอบและใกล้มือสุดเนี่ยก็ยิ่งต้องตรวจสอบให้มากที่สุด <laughs> ก็คือตรวจสอบกับคนที่อยู่ในกลุ่มที่เอ่อเอ่อมีจุดมี digital footprint อะไรต่างๆเนี่ยครับให้ให้มากที่สุดผมคิดว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คืออย่าถึงกระทั่งปฏิเสธระบอบอันนี้ที่เป็นอยู่แต่ว่า ปัญหาของการมีอยู่ของแต่ละบุคคลก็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  วิพากษ์วิจารณ์ไปหรือว่าตรวจสอบไปแต่ว่าระบอบเนี่ยผมไม่รู้ว่า ไอ้ solution อื่นเนี่ยมันจะเป็นอันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าคือระบอบเนี้ยมันต้องให้เวลากับมันหน่อยก็คือหนึ่งก็คือถ้าไม่เห็นว่ามันมันสมบูรณ์แบบหรือ perfect ก็แก้ ช่วยกันผลักดันแก้รัฐธรรมนูญ แต่ว่าก็จะเป็นปัญหางูกินหางพอจะผลักดันแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องพึ่งมือหนึ่งในสามของสวทีนี้เขาถ้าหากว่าตัวเลขมาหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมฮะมันก็เกินสองในสามไปแล้วซึ่งเกินสองในสามปุ๊บก็ปิดประตูนะฮะถ้าหากว่าเขาจะเขายังคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นฐานอำนาจของเขาอยู่อย่างนั้นก็ต้อง กดดันกันไปนะฮะผมก็มาจากการเมือง ทางตรงนะฮะการเมืองท้องถนนเหมือนกันเพราะว่าประชาไทยก็ก็ทำข่าวกับการเมืองท้องถนนผมคิดว่าจะพึ่งต่อการเมืองในสภาอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องเชื่อมร้อยหรือว่าให้การเมืองของท้องถนนเนี่ยเป็นร่วมในการตัดสินหรือว่าร่วมในการพิจารณานะครับ
คือเรากลัวรัฐประหารมากเกินไปปะ เพราะจริงๆแล้วจริงๆตอนนี้อำนาจรัฐประหารเนี่ยจับมือกับพรรคการเมืองแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่า เออใช่ใช่รัฐประหารอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบ แบบทหารลากมาแล้วอาจจะมาในรูปแบบของของเอ่อ เอ่อองค์กรอิสระหรือแม้กระทั่งผมตัวผมเองเนี่ยผมก็คิดว่าไอการ ลงมติ เลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งครั้งเมื่อปีหกหกหลังเลือกตั้งมาได้เนี่ย ผมคิดว่ามันก็เป็นการรัฐประหารเสียงของประชาชนอานัตของประชาชนที่อยากจะได้
ใช่
ฝ่ายบริหารแบบไหนหน้าตาแบบไหนนั่นก็คือการรัฐประหารโดยใช้กลไกสวใช่ไหมฮะในการที่จะไม่ยกมือโหวตผ่านให้ผม
แต่ได้ใช้พรรคการเมืองด้วย
อาใช่ผมก็ครับ
ใช้พรรคการเมืองชูธงนำหน้ามาด้วย
มันก็แยบแยบยลเหมือนกับที่เราบอกว่าภาคประชาชนเองเนี่ยที่เราบอกว่าจะต้องเป็นอิสระจากรัฐและทุนปรากฏว่าภาคประชาชนเองเนี่ยรัฐและทุนรัฐก็ไปทำงานเป็นภาคเสมือนว่าเป็นภาคประชาชนหลายพี่น้องหลายคนก็ ก็ก็ก็ขัดแย้งกับภาคประชาชนด้วยกันไม่ได้ขัดแย้งกับรัฐแล้วขัดแย้งกับภาคประชาชนด้วยกันที่รัฐ organize ก็เหมือนกันตอนนี้ก็ กลไกของการรัฐประหารหรือการแทรกแซงอำนาจในเชิงระบบเนี่ยในทางในอำนาจในเชิงสถาบันเนี่ยเขาก็มีอำนาจ รัฐประหารเสียงประชาชนอยู่ในตัวระบบอยู่แล้วด้วย
คือระบบการเมืองเรามันเป็นเผด็จการอำนาจนิยม ที่มีการเลือกตั้ง
ครับใช่
<laughs> อยู่แล้วนะครับมันก็นะเพราะนั้นการรัฐประหารอาจจะไม่ได้จำเป็นนะใช่ไหมครับเพราะว่ามันเกิดถ้าใช้ภาษาอาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลก็คือมันมีองค์กรที่เป็นปรปักษ์ต่อประชาธิปไตยนะ จะทำหน้าที่แทนอยู่แล้วนะครับองค์กรอิสระต่างๆที่ได้พูดกันมากมายอยู่แล้วนะครับผมคิดว่า ในแง่นี้รัฐประหารมันก็จะ ไม่ไม่ต้องจำเป็นนะที่จะต้องเกิดขึ้นนะแต่ว่าก็จะเป็นโจทย์ของพวกเราว่าเราจะปฏิรูปองค์กรต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไรนะที่จะทำให้ ระบอบอำนาจนิยม ที่มีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับมัน มันผ่านไปนะครับนำไปสู่ ระบอบประชาธิปไตยที่มันสมบูรณ์ต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งก็เป็นโจทย์ที่ยากแน่ๆนะที่ว่าพูดนะ ข้อจำกัดหลายอย่างเราก็เห็นอยู่นะครับเรื่องของสวนะฮะก็ก็คง หนึ่งในสามนี่ดูดูจะเป็นโจทย์ที่ยากนะแต่ว่าผมก็คิดว่าก็กลับมาที่ ประเด็นเดิมที่ได้พูดไปแล้วครับก็คือ คงต้องอาศัยพลังหลายส่วนนะครับพลังของผู้คนในสังคมที่ ผมคิดว่าคนรุ่นรุ่นผมนี่ก็นะรุ่นพี่ถึกนะครับหกสิบกว่าใกล้เจ็ดสิบรุ่นคนรุ่นใหม่ๆต่างๆที่ ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงต่างๆพวกนี้นะผมคิดว่าถ้าเราดูโดยพัฒนาการ ในช่วง หนึ่งสอง ทศวรรษที่ผ่านมาผมยังเห็นว่ามีพลังทางสังคมต่างๆเหล่านี้นะที่จะมาช่วยผลักดันต่างๆพวกนี้นะฮะในหน้าที่ของพวกเราก็จะทำยังไงที่จะเชื่อมในส่วนที่ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพื้นที่การเมืองที่มันเป็นทางการเมื่อก่อนเราก็ก็บนท้องถนนเพื่อจะสร้างข้อต่ออย่างเงี้ยนะทีนี้เรามาอยู่ในส่วนที่ สร้างข้อต่อที่ขยายออกไปสู่ข้างนอกอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นโจทย์ที่ ไม่รู้จะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะอย่างที่ได้ได้พยายามจินตนาการว่าเข้ามาก็ก็อยากอยากทำพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมสร้างการศึกษารัฐธรรมนูญร่วมกันนะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือ ทำงานในเชิงของเครือข่ายที่ผลักมาจากองค์กร ที่เป็นทางการนะ ที่รัฐสภาที่สวอะไรต่างๆพวกนี้นะเพื่อจะได้เป็นหนุนเสริมพลังของ ประชาสังคมข้างนอกต่างๆพวกนี้นะให้เข้ามาเชื่อมต่อเข้ามาช่วยกันผลักดันวาระต่างๆเหล่านี้นะครับผมคิดว่ามันอาจจะทำให้ไอ้ความขัดแย้งทางการเมืองที่ ผ่านมาหนึ่งสองทศวรรษเนี่ยนะที่เราเผชิญกันบนท้องถนนเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ ควรจะเป็นนะเราไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดได้ก็คือว่าหวังว่าความขัดแย้งเมื่อมันเข้ามาอยู่ในพื้นที่การเมืองที่เป็นทางการนะอาศัยกลไกที่เป็นทางการมันน่าจะหาฉันทานุมัติได้นะฮะในบางระดับนะที่มันจะทำให้ค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับครับ
ส่วนกลไกที่ที่กกตรับปากว่ารับรองไปก่อนแล้วก็จะสอยทีหลังเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นอีกกลไกหนึ่งที่ที่กลุ่มก้อนที่อยากจะยังไม่พอใจกับผลของการเลือกเนี่ยผมคิดว่าต้องก็ต้องขยับนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเปรียบเทียบกับสสเนี่ย ก็ดูเหมือนจะไม่ได้สอยใครเลยนะก็ก็ผมคิดว่าอันเนี้ยก็ก็เป็นเป็นโจทย์สำคัญแต่ว่าผมคิดว่าด้วยความที่หลายๆเรื่องเนี่ยเราเอ่อ เอ่อ เราอาจจะดูเนี่ยทั้งสทั้งการฟอร์มรัฐบาลเมื่อปีที่แล้วทั้งสวเนี่ยแล้วดูแบบว่ามัน หลายหลายความหวังหลายคนเนี่ยมันอาจจะหมดหวังไปอย่างเงี้ยพยายามที่ถึงที่สุดแล้วก็ได้มาเท่านี้ผมคิดว่าไอ้ความหวังเนี่ยพอมันหายไปปุ๊บเนี่ยมันมันมีมีส่วนสำคัญอย่างผมที่ติดตามกับการเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมเนี่ยไอ้ไอ้ สิ่งที่ปัจจัยที่จะทำให้คนลุกขึ้นมาคือ active เป็น active citizen เป็นเป็นเป็นคนที่เอาเป็นเอาตายหรือเนื้อตัวเป็นการเมืองเนี่ยฮะคือที่คิดทุกเรื่องทุกเรื่องเป็นการเมืองหมดเนี่ยมันคือปัจจัยว่าเขามีความหวังต่อต่อต่อการเปลี่ยนแปลงไอ้ไอ้เรื่องความเจ็บปวดความบอบช้ำการกดขี่ขูดรีดเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นปัจจัยที่อาจจะเป็นเชื้อมูลแต่ไม่ได้เป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้เขาลุกขึ้นมาแต่ผมคิดว่าด้วยกระบวนการเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าความหวังของทั้งภายในกลไกเชิงสถาบันและการเมืองที่เป็นบนท้องถนนเนี่ยมันมันลดลงนะผมจับกระแสแล้วมันลดลงคือก่อนคือทำข่าวเนี่ยถ้าเป็นทำข่าวการเคลื่อนไหวเนี่ย คนมาติดตามยอด reach ยอดการอ่านเนี่ยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดผมคิดว่าอันเนี้ย เออ ก็ต้องปลุกความหวังกระตุ้นให้คนรู้สึกว่าเนื้อตัวเป็นการเมืองอยู่ตลอด
ก็แต่สังเกตก็คือแบบ ครั้งนี้ก็คือแบบ ผลการเลือกสวมันทำให้คนหมดหวังใช่ไหม
อาจารย์รู้สึกยังไง
เหมือนหมดคือไม่หมายถึงว่า มันทำให้คนแบบรู้สึกว่า หวังไว้หวังไว้มากกว่านี้แล้วก็แล้วก็สิ้นหวังแล้วแล้วขณะเดียวกันมันก็เกิดความโกรธจากการที่รู้สึกว่าโอ้โหไอ้พวกนี้มันจัดตั้งเข้ามามันหยามกันมากเลยอ่ะ
อืม
มันเอาคนนั้นเข้ามายัดตำแหน่งนี้เอาคนนี้ คนสติเฟื่องอะไรต่างๆเนี่ย เออ
อืม
เป็นโรคจิตแบบหลงตัวเองแล้วยังเอาเข้ามาได้อะไรเงี้ย
ครับก็ถ้าเป็นคนครับ
คือผมว่าอันนี้คือสังคมมันโกรธไงแต่ว่า เรื่องความหวังอะ
อืม
อืมอืมคือ
มันก็เหมือนกับว่า มันสูญเสียความหวังกับเรื่องสวมากเลยนะ
ครับก็จะถ้าเป็นพูดในในเชิง ฝั่งที่เห็นแย้งเรานะครับว่าจะเป็นต้องเป็นคนของพวกคุณเท่านั้นหรือต้องเป็นคนที่เห็นด้วยกับคุณเท่านั้นถึงจะนับเป็นเป็นเป็นคนที่มีมีอุดมการณ์ใช่ไหมอ่าแต่แต่ก็ก็เราก็ต้องมองอย่างมีความหวังเหมือนกันว่าเออยังไม่ได้ทดลองเขายังไม่ทดลองทำงานหมายถึงว่าบ้านนั้นอะบ้านนั้นเขายังไม่ทดลองทำงานก็ลองดูว่าว่าเขาจะทำงานที่จะสามารถที่จะหอบเอาความหวังของคนที่จากบ้านเขาและบ้านข้างๆด้วยหรือเปล่านะครับ
แต่สังคมมันโกรธจริงนะ
อ่าใช่ครับ
ยอมรับใช่ไหมว่าสังคมมันโกรธว่าถูกหยามอ่ะ
อืม
จริงๆคือถ้าประเภทแบบ เอ่อ ถ้าเป็นพรรคการเมืองอื่นมาด้วยถ้าเป็นจัดตั้งกันแบบอาจจะแบบพรรคบางพรรคเข้ามาเท่านั้นบางพรรคเข้ามาเท่านี้อะไรต่างๆเนี่ย หรือว่าระบบราชการเข้ามาบ้างแต่ว่าคุณส่งคนตามคุณสมบัติอ่ะ
อืม
มันจะไม่โกรธอย่างนี้นะ
อ่าอย่างน้อยให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยให้มันดูแบบน่ารักกว่านี้ <laughs> ไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนี้ก็ก็ก็หวังอยู่พูดถึงความหวังก็หวังว่าเขาจะจะจะเกลี่ยให้ให้มันสะท้อนถึงถึงถึงความเป็นไปของสังคมหรือว่าสภาพของของคนในสังคมจริงๆไม่ใช่แค่ ฟากใดฟากหนึ่งหรือบ้านใดบ้านหนึ่งก็หวังว่าอย่างนั้น
แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วคนก็ยิ่งแบบคนก็หวังใช่ไหมแต่แรกก็คนก็หวังว่าสวภาคประชาชนอาจจะได้เกิน เจ็ดสิบแปดสิบอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมแต่นี่มันคือแบบ
อืม
ถึงแม้มันคงมันแก้รัฐธรรมนูญได้แต่ความหวังของคนมันอย่างที่คุณว่าน่ะ
ครับ
มันหายไปแล้วไง
ตั้งแต่ปีหกสามที่ข้อเรียกร้องใหญ่มากข้อเรียกร้องใหญ่มากแต่ว่าพอมาตอนนี้เหลือข้อเรียกร้องลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากจากเรียกร้องปฏิรูปใช่ไหมฮะสถาบันมาถึงตอนนี้คือขอแค่ประกันตัวหรือขอแค่นิรโทษกรรมมันแปลว่าข้อเรียกร้องมันถอยกรูดลงมาแล้วก็ไปกระทั่งถึงออมองไปทางกลไกในเชิงสถาบันอย่างสภาใช่ไหมฮะก็ ด้านหนึ่งก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพราะว่ามีศาลรัฐธรรมนูญคอยจ่อคอหอยเดือนหน้าแล้วกับกับพรรคการเมืองใช่ไหมพรรคฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งรัฐบาลเองนะฮะตัวนายกรัฐมนตรีกับมาที่สวเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่า คือผมอย่างที่ผมบอกว่าไม่ว่าเขาจะอาจจะมาจากบ้านก็จังแต่ว่าการสิ่งที่โจทย์สำคัญของผมคืออุดมการณ์ของเขาเหล่านั้นนะที่เขาจะไปในทิศทางไหนก็น่าสนใจโดยเฉพาะกับการที่เขาสวมสวมเสื้อใช่ไหมฮะที่ที่แสดงออกซึ่งอุดมการณ์อุดมการณ์หนึ่งของของของสังคมไทยเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เป็น normal นะนะของเขาเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ย แม้แม้ว่าย้อนกลับไปเมื่อสามปีสอง สี่ปีหรือสามปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นโจทย์ของความขัดแย้งทางการเมืองบนท้องถนนเนี่ยฮะผมคิดว่าอันเนี้ย ก็เป็นโจทย์ใหญ่ว่าเออตกลงมันเป็นการเห็นแสดงให้เห็นว่าสภาทั้งวุฒิสภาเนี่ยเป็นไปในแนวทางอุดมการณ์นั้นหรือเปล่า
ครับ
อืม
มันทำให้คนรู้สึกว่า
ครับ
เรื่องวุฒิสภาชุดนี้ มันคืออะไรอ่ะ บางคนบอกว่ายังดีกว่า ชุดที่แล้ว แต่บางคนก็บอกว่าต้องมองใหม่ว่า คือมันแย่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มันเลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
คือคือ ถ้ามองภาพใหญ่ มันคงเป็นสิ่งที่พี่ถึกได้ได้ถามในเชิงคาดการณ์นะฮะก็คือว่า อย่างที่ผมใช้คำว่าคือระบอบเผด็จการอำนาจนิยม แบบมีการเลือกตั้งเนี่ยนะ มันสืบทอดกันมายาวนานนะครับ เลือกตั้ง ที่ผ่านมาก็หวังว่ามันจะจบเพราะว่าเกิดชัยชนะของคนรุ่นใหม่ใช่ไหมฮะมีพรรคหนึ่งที่ได้ มาจากคนรุ่นใหม่นะครับ พรรคก้าวไกลนะครับพูดตรงไปตรงมาครับหวังว่าจะได้เป็นรัฐบาลมาคราวนี้ก็หวังว่าจะ จะได้สวเกิน หนึ่งในสามนะเพื่อจะไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อจะ
หนึ่งในสาม
ไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือการปฏิรูปในเชิงโครงสร้างทางการเมืองครับ ภาพนี้เป็นจริงแน่นะครับในแง่ของความ สืบทอดของระบอบเดิมซึ่ง เกิดมาตั้งแต่รัฐประหาร สองห้าห้าเจ็ด จนถึงรัฐธรรมนูญ หกสิบ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่าผมเองก็อย่างที่ได้พูดไปนะครับก็ยังคิดว่า ในส่วนที่มันพอขยับได้บ้างก็คือในส่วนของสังคมที่ก็ เติบโตมากขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็คงต้อง ขึ้นอยู่กับพลังที่พวกเราต้องต้องอาศัยพื้นที่ที่มีอยู่ภายใต้เพดานที่จำกัดนะครับก็หวังว่าจะทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับในในท่ามกลางความจำกัดของสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ